เกิดเป็นชายชาติไทยอยู่บนพื้นดินไทยรับหน้าที่ลูกผู้ชายเข้าสู่รัวทหารจากคลเนรื้อต้องกับปืนใส่ชุดลายพลางหน้าดำทุกวันสอนให้มีระเบียบที่ใดซ้ายหันขวาหันท่องเอาไว้ในใจชีวิตลูกผู้ชาย ไปกลัวเป็นคนทหารรับใช้ชาสองปีขอทำดีเพื่อประเทศไทยไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เพราะเราคือชายชา よ